รวมโน้ตบุ๊ก Intel เอาใจสาวกค่ายฟ้าต้อนรับปีเสือ จะเล่นเกมทำงานตัดต่อครบทุกการใช้งาน โดยในต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะมีซีรีส์ไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปรับชมกันเลย ไป ASUS ExpertBook B เก้า เริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับ กับ Business Laptop ที่ตอบสนองการพกพาได้อย่างไร้ที่ติ ด้วยการออกแบบที่บางเฉียบ วัสดุโลหะผสมแมกนีเซียมลิเธียม แข็งแรงทนทานระดับ Military Grade ในน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม เรียกได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่มีน้ำหนักเบาอันดับต้นๆของโลกเลยทีเดียว สเปคภายในนะครับทำงานได้อย่างลื่นไหลผ่านมาตรฐาน Intel Evo มั่นใจได้เลยนะครับว่าจะรับประสิทธิภาพและความเร็วการเชื่อมต่อที่ดีที่สุด ภายในนะครับขับเคลื่อนด้วย Intel Core ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ทำงานร่วมกับกราฟิก Intel Iris Xe พร้อม เอส เอส ดี แบบ Dual Slot นะครับ และ Intel Wi-Fi หก แบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างยาวนานรองรับ Fast Charge ในด้านพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ให้มาอย่างครบครัน กล้องหน้ารองรับ ไอ อาร์ Camera นะครับที่สามารถจดจำใบหน้าและตรวจจับนะครับเพื่อล็อกอินแล้วก็ล็อกเครื่องโดยอัตโนมัติเมื่อลุกออกจากเครื่อง ให้ความปลอดภัยระดับ Enterprise Grade นะครับ Acer Aspire Vero โน้ตบุ๊กในคอนเซปต์ Green พี ซี ที่ผลิตจากพลาสติกรีไซเคิลที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ผ่านการพ่นสี และถูกออกแบบให้อัปเกรดและนำไปรีไซเคิลได้อย่างง่ายดายตัวเครื่องนะครับออกแบบมาได้อย่างลงตัวดูมินิมอลโดดเด่น ดีไซน์และสีสันไม่ซ้ำใคร นอกจากนี้นะครับยังเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่สามารถรีไซเคิลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีซอฟต์แวร์ VeloSense นะครับที่ช่วยจัดการและควบคุมการใช้พลังงานแบตเตอรี่ให้น้อยลงนะครับด้วยระยะเวลาที่ใช้งานที่มากขึ้น ทั้งนี้นะครับ Acer Aspire Vero นะครับไม่ได้มีแค่รักโลกเพียงอย่างเดียว สเปคภายในก็จัดเต็มเช่นกัน โดยใช้หน่วยประมวลผล Intel Core i Gen สิบเอ็ด และ Intel Iris Xe ให้การใช้งานที่ลื่นไหลทันใจ พร้อมเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาด้วย Wi-Fi หก มาพร้อมระบบปฏิบัติการใหม่ล่าสุด Windows สิบเอ็ด MSI Modern สิบสี่ เติมเต็มความสดใสในทุกที่ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายและโดดเด่น สีสันสดใส มีให้เลือกใช้นะครับ สาม สี สาม สไตล์ ประกอบด้วยสี Blue Stone สีฟ้าสดใสที่เปรียบเสมือนท้องฟ้ายามเช้า สี Beige Mood ตัวแทนแสงแดดยามบ่าย และสุดท้ายครับสี Carbon Grey สีเทาในตอนเย็นนะครับที่ให้ความรู้สึกเท่สงบและลึกลับครับ ตัวเครื่องนะครับน้ำหนักเบาเหมาะกับการพกพาไปได้ทุกที่ โดยสเปคนะครับใช้งานเป็นหน่วยประมวลผล Intel Gen สิบเอ็ด สามารถนำไปใช้งานตัดต่อนะครับกราฟิกต่างๆ ได้อย่างราบรื่น ส่วนการ์ดจอก็มีให้เลือกหลากหลายครับ ทั้งตัวที่เป็น On Chip Intel Iris Xe นะครับแล้วก็เป็นการ์ดจอแยกที่เป็น NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สี่ห้าศูนย์ ที่ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานและก็ตัดต่อวิดีโอและการเล่นเกมให้ดีมากขึ้นครับ Dell XPS 13 สร้างสรรค์อย่างมีศิลปะด้วยดีไซน์และวัสดุพรีเมียมโน้ตบุ๊ก ทู in วัน ขนาด สิบสาม นิ้วนะครับ หน้าจอทัชสกรีนพร้อมปากกา Active Pen นะครับเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย ความละเอียดหน้าจอนะครับอยู่ที่ Ultra เอช ดี Plus กระจกแบบ Gorilla Glass หก แข็งแรงทนทานกันรอยขีดข่วนทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับทรงพลังด้วยโปรเซสเซอร์ Intel Gen สิบเอ็ด มาตรฐาน Intel Evo เชื่อมต่อได้อย่างเสถียรนะครับด้วย Wi-Fi หก แบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างยาวนานตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ระบบระบายความร้อนแบบพัดลมคู่ ติดตั้งฉนวนกันร้อนแบบพิเศษ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในรูปลักษณ์ที่บางเบา ต่อไปนะครับเรามาดูในฝั่งของโน้ตบุ๊ก gaming กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ตัวแรกครับ ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า สุดยอดซีรีส์โน้ตบุ๊กเกมมิ่งสายพกพานะครับ ที่มาพร้อมความแข็งแรงทนทานระดับ Military Grade ในดีไซน์สปอร์ต ตัวเครื่องบาง น้ำหนักเบา เท่และดุดันตามสไตล์ TUF Gaming ในส่วนของสเปคนะครับ จัดเต็มพร้อมรับการใช้งานอย่างหนักหน่วงด้วย Intel H Series Gen สิบเอ็ด ตัวแรง เชื่อมต่ออย่างเสถียรด้วย Wi-Fi หก ระบายความร้อนด้วยพัดลมคู่และ Heatsink สี่ เส้น เพื่อการเล่นเกมที่เสถียรไร้กังวล แบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างยาวนานรองรับการชาร์จผ่าน ยู เอส บี-C และในยุคที่ต้อง work from home หรือว่า learn from home แบบนี้นะครับ ก็ต้องมีระบบ two way เอ ไอ noise cancellation ที่ช่วยให้การประชุมหรือเรียนออนไลน์ทำได้อย่างลื่นไหลมากยิ่งขึ้น ASUS TUF เอฟ สิบห้า ต่อเนื่องจาก ASUS TUF Dash เอฟ สิบห้า เมื่อสักครู่นะครับ แต่ในซีรีส์นี้ครับจะตัดเรื่องความบางเบาออก เพิ่มเติมคือมีสเปคให้เลือกหลากหลายมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องนะครับจะหนักและหนากว่า TUF Dash เล็กน้อย แลกมากับราคาที่เป็นมิตรสำหรับเกมเมอร์ที่ไม่เน้นพกพานะครับตัวนี้แนะนำเลย โดยมีสเปคให้เลือกนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ เอช จับคู่กับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ ไปจนถึง ไอ เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เอช และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ วัสดุนะครับยังคงแข็งแรงทนทานระดับ Military Grade เช่นเคย มีเทคโนโลยี เอ ไอ ตัดเสียงรบกวนและ ดี ที เอส เอ็กซ์ ให้เสียงกระหึ่มสมจริงได้อรรถรส Acer Predator Triton ห้าร้อย เอส อี โน้ตบุ๊กเกมมิ่งระดับ High End เน้นความบางเบาที่ให้ประสิทธิภาพระดับมืออาชีพ ตอบสนองการเล่นเกมและครีเอเตอร์ทุกรูปแบบ สเปคตัวท็อป Intel Core ไอ เก้า Gen สิบเอ็ด และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ หน้าจอ สิบหก นิ้วนะครับ ความละเอียดแบบ ดับเบิลยู คิว เอ็กซ์ จี เอ ลื่นไหลด้วย Refresh Rate สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ตอบสนองรวดเร็ว สาม millisec แบตอึด มี Wi-Fi หก และระบบเสียง ดี ที เอส เอ็กซ์ เรียกได้ว่าสเปคเทพ จอโหด การเชื่อมต่อเสียง ระบบเสียงระดับโลก รวบรวมทุกอย่างที่เกมเมอร์ต้องการไว้แล้ว ครบจบในเครื่องเดียว เอ็ม เอส ไอ Stealth สิบห้า เอ็ม บางเบา โฉบเฉี่ยว มีสไตล์ โน้ตบุ๊กที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์การใช้ชีวิตของคนเมืองยุคใหม่ พิถีพิถันออกแบบเพื่อการใช้งานที่ทันสมัย งานประกอบเนี้ยบ พกพาง่ายด้วยความบางเพียง สิบหกจุดหนึ่งห้า มิลลิเมตร เบาเพียง หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัม อัดแน่นสเปค Intel H Series Gen สิบเอ็ด และการ์ดจอ สามพัน Series หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ระบายความร้อนด้วยเทคโนโลยี Cooler Boost ห้า พัดลมคู่ขนาดใหญ่ Heat Pipe หก เส้น รองรับ Thunderbolt สี่ และ Wi-Fi หก เพื่อการเชื่อมต่อที่รวดเร็วทันใจ HP Victus สิบหก โน้ตบุ๊กเกมมิ่งตัวใหม่จาก HP ที่เปิดตัวมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม หรูหรามากขึ้น พัดลมเงียบมากขึ้น สเปคจัดเต็มมากยิ่งขึ้น มีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ ใช้โปรเซสเซอร์ Intel H Series Gen สิบเอ็ด และการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series เร็วแรงประสิทธิภาพสูงตามสไตล์โน้ตบุ๊กเกมมิ่ง ฟังก์ชันความบันเทิงนะครับก็จัดเต็มอีกเช่นกัน หน้าจอ Refresh Rate สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ความละเอียด คิว เอช ดี ระบบเสียงชั้นนำจาก Bang and Olufsen ของประเทศเดนมาร์กที่ให้เสียงกระหึ่มไพเราะสมบูรณ์แบบ Lenovo IdeaPad Gaming สาม ไอ โน้ตบุ๊กเกมมิ่งอีกหนึ่งซีรีส์นะครับที่มาพร้อมกับสเปคคุ้มๆ Intel H Series และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series ให้ประสบการณ์ Ray Tracing ที่สมจริง ประสิทธิภาพสูงเล่นเกมได้อย่างลื่นไหล เสถียรด้วยระบบระบายความร้อนแบบพิเศษ การออกแบบเรียบง่ายแต่โดดเด่น หน้าจอ ไอ พี เอส Refresh Rate สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ และ เอส อาร์ จี บี หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบเสียงของ Nahimic นะครับจัดเต็มสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ ในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วทันใจ เป็นคีย์บอร์ดแบบ no ghosting นะครับสั่งการได้อย่างแม่นยำ พร้อมกับไฟ อาร์ จี บี สี่ โซน Gigabyte AERO สิบห้า OLED ปิดท้ายด้วยน้องใหม่มาแรงโน้ตบุ๊กสาย creator หน้าจอ OLED ขอบจอบาง ที่มาพร้อมการออกแบบที่หรูหราและทรงพลัง หน้าจอความละเอียด สี่ เค ค่าสีตรงระดับมืออาชีพ มาตรฐาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ให้ประสบการณ์การรับชมที่ยอดเยี่ยม จะเล่นเกมดูหนัง ตัดต่อ หรือว่างานกราฟิกต่างๆ ทำได้สบายๆ ลื่นไหลทุกการใช้งานด้วย Intel H Series Gen สิบเอ็ด และ อาร์ ที เอ็กซ์ สามพัน Series ตัวแรง ใช้งานเสถียรมากยิ่งขึ้นด้วยระบบระบายความร้อนแบบ WindForce Infinity พัดลมคู่ใบพัดบางพิเศษ ห้า Heat Pipe พอร์ตการเชื่อมต่อเยอะเพื่อการใช้งานที่ยืดหยุ่นพร้อมการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi หก เป็นยังไงกันบ้างครับกับ สิบเอ็ด Series โน้ตบุ๊กน่าสนใจในต้นปี สองพันยี่สิบสอง แต่ละเครื่องครับมีจุดเด่นและฟังก์ชันที่แตกต่างกันออกไป ในการเลือกโน้ตบุ๊กนะครับแอดมินแนะนำให้ดูที่ฟังก์ชันหลักที่เราต้องการใช้งาน ใช้งานทำอะไร แบบไหนเล่นเกมไหมหรือว่าเน้นพกพาหรือเปล่านะครับรวมถึงดีไซน์ตัวเครื่องก็สำคัญนะครับบอกเลยว่าอะไรที่เราพกแล้วมั่นใจก็จะอยู่กับเราได้อย่างยาวๆแน่นอนสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือที่หน้าสาขาทั่วประเทศรวมถึงสปป.ลาว ในคลิปหน้านะครับแอดมินจะรวบรวมอะไรมาให้เพื่อนๆอีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอติดตามได้เลย และสุดท้ายครับอย่าลืมนึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว